ครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากสู้ๆอยากจะร่วมสนุกนะครับผมก็เตรียมแรงไว้เลยครับแล้วมาลั่นกลองกันดับร้อนนะครับผมคว้ารางวัลสุดคูลกับ
ครับ
O:IC ได้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาแฟชั่นไอแลนด์ตั้งแต่วันที่ สิบห้าจนถึง สิบเจ็ด มกราคมเออ พฤษภาคมนี้ครับผมฮะเดือนนี้ฮะ
พฤษภาคม ใช่แล้วนะครับเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะบอกได้เลยนะฮะว่าสตูของเราเนี่ยเต็มไปด้วยป้ายไฟ
ฮะ
นะเพราะว่าศิลปินของเราเนี่ยเขาพร้อมอยู่แล้วนะครับซึ่งเพลงเพลงนี้เนี่ยนะฮะทำให้ลุคของเธอเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะ
นี่เลย เปลี่ยนไปเลยฮะ
ตอนแรกดูเป็นสาวหวานๆนะครับตอนนี้มาเท่ยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้พร้อมโชว์อยู่แล้วนะฮะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังนะครับให้กับเพลงไม่รักก็จบไม่คบก็จากจากน้องเนสนิศาชล
ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอเอาไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ ดีกว่า อยู่ก็เหงา อยู่ก็เศร้า ทั้งทั้งที่เราเจอกันทุกวัน ที่พบเลือนผ่านยิ่งนานยิ่งฝืนเหมือนเป็นคนอื่นทั้งที่ยืนอยู่ข้างกันถ้าเธอยังแค่ ก็ขอให้เปลี่ยน ใจฉันไม่มีอะไรจะเสียไปกว่านี้ ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอเอาไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า ไม่อยากรักก็จบ ไม่อยากคบก็แค่จาก เธอทำได้ไหม Yeah จบกันแค่ตรงนี้ดีกว่า
พูดว่ารักไม่เต็มปากก็แบอกลาแล้วเดินต่อไม่ได้ขอให้เธอเห็นใจ
แล้วเดินต่อไม่ได้ ยอมเป็นแค่คนเคยรู้จัก
ดีกว่ายอมรักคนที่
อย่าฝืนใจ จบลงแค่ตรงนี้ ดีกว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครับผมัสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะฮะ แล้วก็
นี่
ขอต้อนรับน้องเนส แล้วก็พี่โปเต้ด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ O:IC
ครับ
นะตะกี้ได้ฟังไปแล้วเพลงเพราะมากนะครับผม
ค่ะ
คือน้องเนสจะรู้อยู่แล้วเป็นแขกรับเชิญวันนี้แต่หลายคนสงสัยนะครับ
ครับ
คุณโปเต้
มาทำอะไร
ครับมาทำไม
อ่า
ฮะ
มาทำไมครับผม
ครับมาช่วยน้องเนสเล่นเล่นให้เป็นให้มัน
อ๋อมาช่วยน้องมาช่วยน้อง
feel feel live
แต่
มากกว่าครับ
เออ
แต่ที่ สำคัญคือ
acoustic live
ยังไง
เพลงนี้พี่โปเต้แต่งนะคะ
เนี่ย
จริงว่า
จริงค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่โปเต้ค่ะ
เออ
นะฮะนักแต่งเพลงของเพลงนี้
ไม่แต่ว่าคือชื่อเพลงเนี่ยมันดูแบบว่าสำหรับผมนะมันดูเป็นเพลงผู้หญิงมากเลยอ่ะ
ยังไงคะ
ฮะ
โปเต้คุณเห็นอะไรในตัวเนสเขาแต่งออกมาเป็นเพลงนี้
อ่าคือผมเคยเคยทำเพลงผู้หญิงมาอะไรเงี้ยครับของของพี่ๆลาซิสต้าในค่ายเนี่ยแหละครับ
ครับ อือฮึ
ครับ
แล้วก็พี่ๆเขาก็เออลองลองดูไหมลองให้ให้แต่งเพลงให้น้องเนสไหมอะไรเงี้ยครับก็ได้รับ
ครับ
brief มาจากพี่พี่พี่โปรดิวเซอร์คือพี่แม็กซ์ลัน
ครับ
ค่ะ
ก็มาดูแลการผลิตแล้วก็คอยคอยคอยแนะนำว่าเออเพลงเพลงมันจะควรเป็นทิศทางไหนอะไรเงี้ยครับก็อยากได้เป็นเพลงร็อกร็อกก็เลยออกเป็นเพลงนี้ครับ
แล้วส่วนตัวได้รู้จักกับน้องเนสอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
รู้จักครับแต่ว่าเพิ่งเคยร่วมงานโดยตรงเป็นเป็นงานนี้
ค่ะไม่ เดินสวนกันไปสวนกันมาค่ะใน
อ่าใช่ใช่
เออในค่ายในค่าย
ออฟฟิศ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับผมอ่ะแต่ว่าก่อนที่เบรกหน้าเราจะได้คุยกับน้องเนสเต็มๆเลยนะครับ
ครับ
ครับ
คุณโปเต้ล่ะ one way ticket ยังไงเมื่อไหร่คุณจะเอาซิงเกิลใหม่มาฝากยังยัง
ครับยังไงฮะ รอคอยคุณอยู่นะฮะ
ไม่
อ๋อครับ
ยังยังอยู่กันครบใช่ไหมยัง
ก็ตอนนี้ก็แยกย้ายไปไปตามอ่าไปทำทำ
สบายดีฮะ
เอาเหรอตอนนี้
ภารกิจของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อตามภารกิจคล้ายๆกับบี
ครับ
โอ วาย เหมือนกันแล้ว
ครับ
ประมาณ
ก็แยกย้าย
แยก
เขาใช้
ประมาณประมาณ
ย้าย
ใช้คำ
นั้น
แยกไปสักพักกลับมาอยู่ที่เดียวกัน
ว่าแยก ใช้คำคำว่าแยกย้ายไปก่อนเออ
ประมาณประมาณนั้น ใช่ครับแยกย้ายไปก่อนครับ
ใช้คำแยกนี้ไปก่อน
นะครับผมอ่ะตอนนี้ก็ลุยเบื้องหลังอยู่ใช่ไหม
พักก่อน ใช่ครับผม
โอเคได้เลยนะครับผมอะไรไงวันนี้ขอบคุณมากคุณโปเต้นะคร
ดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณโปเต้
ขอบคุณพี่
ขอบคุณ
ับ
ครับ
โปเต้
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
เนสยังไม่ไปไหนเนสอยู่กับเราก่อน
ขอบคุณค่ะ ครับ
อยู่กับเราเพราะช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาเต้าข่าวเล่าหรือน้องเนสเนี่ยต้องคอยแก้ประเด็นต่างๆที่เรามีให้น้องเนสนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าประเด็นของเราจะโหดขนาดไหนนะฮะเจอกันช่วงหน้าใน O:IC
คนมีน้ำตา อย่าทนเสียเวลา ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอไว้ หาก กแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า
โอเคอ่าโอเค
โอเคครับมาอยู่กับ O:IC กันต่อนะครับก็แน่นอนอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้วว่าน้องเนสเนี่ยจะต้องมาแก้ประเด็นหลายๆประเด็น
เต้าข่าว
ค่ะ
ช่วงเต้าข้อเราเหลือว่าเรา
เล้าหรือกับเรานะครับแต่ว่าก่อนที่ไปเต้าข่าวทั้งหมดทั้งสิ้นเลยเนี่ยนะครับมาพูดคุยหน่อยเพราะก่อน
ครับ
ค่ะ
นี้นี้จริงๆเคยอัปเดตอาการนะว่าป่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงเพราะตะกี้เห็นว่าเดินหลังตรงเลย
เป็นกุลสตรีมาก
จริง
เออ
เดินหลังตรง
จริงๆเป็นคนเรียบร้อย
แล้วอ๋อ
เรียบร้อย
<laughs> จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
จริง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 
เดินหลังตรงอย่างนี้ปกติอยู่แล้วหรือว่า
ไม่ค่ะไม่ค่ะปกติต้องหลังงอเลยใช่แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลค่ะก็เป็นคือเป็นเคยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
เออ เคยเป็นแสดงว่ามันหายไปแล้ว
มันยังไม่หาย
ครับเออ
ก็เป็นมาเรื่อยๆมันเป็นมาเรื่อยๆตั้งแต่
มันยังอยู่มาเรื่อย
เรา
น้องเขาเข้าบ้านแล้วไง
อ่ะฮะอ่ะฮะแล้วคือมัน่รักษาไม่หายแล้วนี่มันเพิ่งกำเริบเนี่ยฮะ
ๆใช ใช่ค่ะมันกำเริบอีกรอบหนึ่งก็เหมือนเหมือนว่าคุณหมอว่าอาจจะออกกำลังกายหนักไปพักผ่อนไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับผมเห็นบอกว่าเป็นระหว่างขับรถเนี่ยคือยังไง
คือตอนนั้นอ่ะวันก่อนที่มันจะเกิดอาการหนักๆเนี่ยก็คือเนสใส่ส้นสูงทั้งวันเลยแล้วก็ไม่มีเวลาเปลี่ยนรองเท้าอะค่ะ
ครับ
ก็ใส่ส้นสูงขับรถแล้วอาการขาชามันก็เริ่มมาก็ขับไปด้วยทุบขาตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ใช่ก็แบบทรมาน
จบครับ
<laughs> เข้าใจไหมคือมันขาชาก็แบบเฮ้ยตายแล้วไม่ไหวแล้วนะแบบ
ครับ เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
เออเออ
ต้องทุบไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ
แล้ว <laughs> ไม่
มันมันมันแค่เป็นท่ามันเป็นท่าที่แปลกอาจจะใครเขาอาจจะคิดไม่ออก
ไม่คือแล้วสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงหมายถึงว่าอาการของของโรคเนี้ย
คือมันก็
คือ อ่าอีกอ่ะเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยพอเนสออกกำลังกายเสร็จใช่ไหมคะกำลังยืดยืดตัว
นะฮะ
ครับ
แล้วพอรู้สึกอีกทีนึงคือก้มไม่ได้ก้มไม่ได้แล้วก็แอ่นไม่ได้แล้วคือกำลังจะอาบน้ำสระผมก็ไม่ได้โอ้ไม่ได้แล้ว
มันจะกึ่งกึ่งแบบเหมือนเป็นอัมพาตเงี้ยเหรอ
คือมันขยับแล้วเจ็บขยับแล้วเจ็บใช่ไหมฮะ
อัมพาตชั่วคราว
ขยับ ใช่ค่ะคือขยับก็ไม่ได้คือพอขยับแล้วไม่ได้แล้วมันเจ็บมากใช่
เจ็บมันเจ็บมากอ่า
ก็เลยคือก่อนที่จะไปหาหมอวันนั้นเนี่ยก็ต้องไปทำงานก่อนนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วโชคร้ายช่วงนั้นแท็กซี่ไม่มีนั่งวินอีกต่างหาก
นั่งวินมอเตอร์ไซค์ด้วยหลังก็เจ็บอยู่
โอ้ย นี่เลยดืดดืดดืด
ใช่กระตุกกระตักกระตุกกระตักกระตุกกระตักอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แบบรู้สึก
มันก็เลยเหมือนหนักแล้วก็เลยอ่า
หนัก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 จนที่แบบเออคุณหมอก็บอกว่าเออไม่ไม่ไม่ควรที่จะเล่นเวทสามเดือนเลยนะอะไรอย่างงี้ใช่ต้องงด
ต้องงดออกกำลังกาย
ซึ่งเนทบอกว่าโอ้ยนี่แหละไม่ค่อยอยากไปหาคุณหมอเพราะโดนคุณหมอห้ามไง
อ่าฮะ
ใช่เพราะเราอะชอบออกกำลังกายมาก
แล้วจะมีรักษาไหมมีรักษาให้หายได้ไหม
ฟิตเนส
คือคุณหมอว่ามันไม่หายขาดแต่ว่าก็เหมือนว่าต้องบำบำรุงร่างกายกินแคลเซียมให้มันแบบให้มันเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพแบบอย่าหักโหมมากแล้วก็ช่วงนี้ห้ามก้มห้ามแอนห้ามแกว่งแขนโอ้ห้ามหลายอย่างมากจดแทบไม่ทันเลยค่ะ
โอ้
เยอะมากจริงๆ
นะครับอ่ะก็ต้องดูแลตัว
เป็น
ค่ะ
เองนะเพราะว่าทำงานหนักด้วยนะ
กำลังใจให้แล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ครับเอายังไงเป็นกำลังใจให้แต่ตอนนี้
ค่ะ
ครับ
เราจะไม่อันนี้เราไม่สนใจแล้วเรา
ค่ะ
ครับ
ต้องมาแก้ข่าวกันเออกับเต้าข่าวเล่าเหลืองเรา
ครับผมอ่ะ ครับผมขอพาดหัวข่าวแรกเลยนะครับผมเนสทำซิงเกิลสองไม่รักก็จบไม่คบก็จาก
ค่ะ นะคะ อ่า ค่ะ
หลังโดนหนุ่มหักอกจนพูดกับตัวเองว่าฉันจะสวยเลิศ เชิดและก็โสด
จริงเหรอ
จริงหรือเปล่าครับ
คืออ่ะเกลียนอ่ะอันนี้โดนหนุ่มหักอกจริงหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ไม่โดนหักอกแต่สวยเลิศเชิดสวยในอันเนี้ยจริง
อ่า คือจะบอกว่าไม่ต้องโดนใครทำอะไรเราสวยเลิศเชิดสดอยู่แล้วเออ
ที่สุดอยู่แล้ว
ครับผม
ถึงจะป่วยก็
หมดเวลาของรายการ O:IC
เอ้ยยัง
ครับผม
อย่าเพิ่งสิ
ยังยังยังให้น้องเขาแก้ก่อนน้องแก้ก่อน
เอาละเอาละ โอ้โห
อย่ายัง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 
เอาเนสเป็นคนแบบนี้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้
character เขาวางมาอย่างนี้
อ่ะอ่
อ่า
ใช
า
สำหรับซิงเกิล่นี้ไง
เออสรุปแล้วไม่มีไม่ได้โดนหักอกแหละเออจะยังไงครับเพลงนี้มันจะพูดถึงความสวยเลิศเชิดโสดของเราเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ได้โดนหักอก ใช่ คือจริงๆแล้วเพลงนี้คือแทนแทนใจผู้หญิงหลาย ๆ คนที่อยู่ในสภาวะตรงเนี้ยค่ะกึ่งๆแบบว่าคือยังไม่เลิกกับแฟน
อืม
แต่ว่าแฟนเนี่ยคือกลุ่มผู้ชายเนี่ยจะเย็นชาใส่เราอ่าแล้วก็ไม่ยอมบอกว่าเฮ้ยจะบอกเลิกหรือเปล่าจะเอายังไงเราก็แบบเฮ้ยคุณจะเอาไงเนี่ยจะเลิกหรือเปล่าไม่เลิกทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างนี้เลย
ขึ้นนะเว้ย
ของ
เอ
คืนคืน
มาของมา
อ
เนี่ยมันก็เลยเป็นอารมณ์ของเพลงนี้
อา
คือหมายถึง่ว่าแมนแมนมาเลย
แมนแมนคุยกันคลาสอย่างงี้
ครับผมแต่บอลครัชอะไรยัง
ใช่
เนี่ย
ไง
แต่
ครับ
คือคือถ้าจะอาจจะจะอยู่ก็อยู่ถ้าไม่อยู่ก็ไปสิแค่นั้นเลย
ใช่ทำทำไมต้องมานั่งเฉยชาไม่สนใจเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบเคืองเคืองอะไม่เอาไม่ดีก็เลย
อ่า แล้วลึกๆแล้วเสียใจไหมในเพลง
ก็เสียใจ ไม่ทุกคนผู้หญิงทุกคนต้องเสียใจหมดแหละแต่ว่าถ้า
อ่า
เออ
ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราควรเลือกสิ่งที่มีความสุขกับเราถ้าอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ปล่อยปล่อยเข้าไปสิเราหามา
ปล่อยมันไป
ใช่เพราะเราสวยไง
ไป
ใช่ไหม
หามาใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
นะซึ่งจริงเนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากจากเพลงแรกนะใช่ไหมเพลงแรกมันจะแนวแบบว่า
ครับ ครับผม เพลงแห่งหัวใจหวานๆอย่างเงี้ย
มันจะดูหวานๆสัมภาษณ์เนสตอนนั้นก็จะไม่ใช่ทรงนี้อ่ะ
ฟุ้งว่า
ครับ
อันนี้คือเปลี่ยน character ตามเพลงใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวซิงเกิลสามอะไรจะไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปอีกนะ
แรงมากแต่คืออันเนี้ยแต่คืออันนี้คือก็เป็นตรงตาม character ของเนทแหละ
อ่
เออ
ใช่อันนั้นจะหวานมากไงคนก็จะคิดว่าเนทเป็นคนหวานเรียบร้อย
า ครับ
อ่า
แต่จริงๆก็เรียบร้อยจริงๆแต่คือด้วยเพลงเนี่ยโอ้โห
ครับผม เหรอโอ้
เอฟเฟกต์มาแบบเต็มมากเลยทีเดียวก็ไปตามเพลงค่ะตามแบบการเจริญเติบโตของร่างกายความคิดของเราไงใช
เออเจริญเติบโตของร่างกาย
่ จริงๆ
ครับ
การเจริญเติบโตของร่างกายนี่มันทำให้แนวเพลงเปลี่ยน
มันทำให้เปลี่ยน เปลี่ยนจริง
แล้วตัวตนเขาเปลี่ยนเจ๋งจริงๆครับ
ใช่จริง
ๆอ่า
นะอ่ะแล้วแฟนๆเห็นบอกแฟนๆจริงๆชอบลุคนี้ใช่ไหมชอบไหม ลุคไหนก็ชอบหมดอ่า โอเคหมด
ฮะโอเคดีแฟนคลับที่ดี
ต่อไปจะตรงจะเต้นอะไรได้หมด
ได้หมด
ได้ค่ะ
ฮิปฮอปโอเคไหม ได้หมดได้หมดเออ
อ่าดีดีดี
come on
แฟนคลับชอบหลายแนวไงก็เห็นทำหลายแนวได้ไงหวานหวาน
อ่า
ได้ค่ะ
ทำมาแล้วนี่ก็รอป๊อปร็อก
ได้ค่ะ อืม
มีแนวอื่นไหมที่ตัวเองรู้สึกว่าอยากจะทำ
เออจริงๆเราคือแนวไหนหมายถึงว่าความชอบของเนสเลยอะครับ
จริงๆหมอลำนะคะ
จริงปะ
จริงๆพอทางหมอลำ
เรามาทางนั้นเหรอ
ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อย ได้นิดหน่อยวันนี้ถ้าไม่เจ็บหลังนี่ลุกแล้วนะเออใช่
นี่ดีเนี่ยรู้รู้ตัวว่าหลังเจ็บอยู่
จริงเหรอจริง
หลังเจ็บ
ไม่งั้นแย่แล้ว
นั่นแย่เลยก็คือ
จะออกแนวหมอลำหน่อยไหม
หมอลำไม่ล้อเล่นแต่คือจริงๆอ่ะเป็นคนที่เป็นคนอีสานไงคะ
เออ ครับ
แล้วคือคุณพ่อเนี่ยก็สอนให้ร้องลูกทุ่งหมอลำมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เออ
อันนี้ร้องเป็นก่อนสตริงอีกค่ะ
เติบโตมากับเพลง
จริงเหรออย่างเช่นอย่างเช่นพ่อสอนเพลงอะไร
เพลงอย่างอ่าเอาเอาเพลงกูกูแตงโมเหรอ
แตงโมคือไงร้องให้ฟังสิ
อ่าก็เนี้ยแตงโม แตงโม แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตๆเป็นว่าให้รับประทานออกทุกใจ
สวัสดีครับพี่แหม่ม
จินตลา
เราเอะใจเฮ้ยทั้งเพลงมันมีแค่คำว่าแตงโมเหรอวะ
อย่าพึ่งนะเดี๋ยวคนเปิด
เอาคุณไม่เคย
ยังดียังมีเนื้อ
มา
คุณไม่ได้เคยฟังเหรอเพลงแตงโมแตงโมเนี่ยจริงๆมันดังดัง
เออผมไม่ ผมไม่เคยฟัง
เออ
พี่เจมาดังมากเลยนะ
พี่พี่ไม่รู้จัก
อ๋อ
พี่ไม่
พี่เจมส์เกิดมาฟังก็ไม้ละเออ
ใช่พี่เกิดไม่ทันตรง
อ๋อ
เขาบาวส์แล้วตอนนั้นนะครับ
นี้ ขับเบ้าก็
อ่ะโอเคอันแรกเคลียร์ไปเรียบร้อย
ค่ะ
เหนื่อย
โอเค
สรุปไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโดนหักอกแต่งใดพาดหัวข่าวที่สองนะครับเขาบอกว่าเนสลั่นปึ้งนะครับ
ครับ ไม่เกี่ยว ครับผม โอ้ลั่นปึ้ง
ไม่รู้เขาบอกลั่นมา
อันนั้นปืนครับผม
เนสลั่นนะครับขอเลือกพระเอกด้วยตัวเองหลังรู้ว่าได้เล่นฉาก
อ่า
love scene ในมิวสิกวิดีโอ
อ๋อ
จริงหรือไม่
เชื่อแมงเลยคนนี้คนนี้แซ่บฉันโอเค
จริงไหมคนนี้คนนี้คนนี้
ก็อาจจะจริงเป็นส่วนหนึ่ง
อ่า
แล้วก็เลือกที่ไม่ใช่คนไทยด้วยเพราะเราเราทำอะไรกับเขาด่าเราเราไม่รู้เรื่องดี มันดีตรงนี้แหละมันดีตรงนี้แหละ
จริงเหรอสรุปแล้วเลือกเลือกเองไหมหรือว่ามี
อ่า
ล้อเล่นพี่ทีมงานเขาเลือกให้ค่ะ
พี่ทีมงานเลือกให้ เออแล้วทำไมถึงเป็นฝรั่งอะไรไม่เอาคนไทย
รู้ไหม
เดี๋ยวได้ถามเขาให้ละกันเนาะ
เออ
ไม่
อ่ะถือว่าพี่ขอโทษที่ถาม
พี่จะไม่ยุ่งแล้วพี่จะไม่ยุ่งกับน้องแล้ว
ไม่ละกัน ไม่ก็คือด้วยความที่พี่เขาอาจจะเป็น character เหมาะกับ พระเอกไงใช่แล้วก็คือรูปรูปร่างพี่เขาก็แบบสูงโปร่ง
อ่า ชื่ออะไรชื่ออะไรพระเอก
ชื่อพี่พี่อะไรนะ พี่บิว
พี่บิว
บิล
ใช่เป็น
บิล
พี่บิว
คนเป็นคนบางบองเกเรีย
เป็นคนที่ไหนนะ มองโกเลียเหรอเป็นพระเอกชาวมองโกเลีย
ใช่ ใช่
แล้วซึ่งก็น่าจะสื่อสารกันไม่ได้
เออ
คือ
ไม่ได้
จะคุยกันยังไง
ไม่ใช่ว่าเขาพูดอังกฤษไม่ได้นะเขาเป็นใบ้ ลอย
จะบ้าเขาก็พูดภาษาอะไรเงี้ยบางอะไรของเขาสิ
ไม่ใช่ อะไร
เออหรือจะใช่วันนั้นเขาไม่คุยกับเนทเลยอะ
ใจเย็น
หล่อไหมหล่อไหมหล่อไหมพระเอกผมยังไม่เห็นหน้าเลยขึ้นหล่อเลยเหรอค
มันมีมันมีเอ่อ
ก็คือ
ุณ
เอ็ม วี เขาไม่ดูเนทอะค่ะ
ดูไม่
เขาดูแต่พระเอก
จริงเหรอ
เออ
แซ่บเลยนี่เนี่ยมามามาแล้วนี่คุณบิว
บินบิน
เออ
ไม่ใช่บินนะไม่ใช่บินนะ
ฝรั่งพูดอ่านบิวว่าบินนะครับเออนี่คือคนนี้เลย
จะเป็นออกโซนเกาหลีเกาหลีจีน
เฮ้ยทำไมหน้าหน้าเขาไม่ค่อยมองมองเท่าไหร่นะหน้าเขาใช่อย่างที่บอกเป็นลีลีหน่อย
เออนะคือแล้วไงมีการคุยกันไหมเวลาที่จะแบบ act ตรง acting เงี้ยสื่อสารกันยังไงน้องเนส
เราเวลาเล่นเขาฉากด้วยกัน
นายก็คือนายก็จะไหว้ก่อนตลอดอะค่ะ
ทำไมเขาเป็นอะไรเขาเป็นศาลพระภูมิหรือเป็นอะไรก็ทำไมต้องไหว้เขาก่อน
คือว่าคือเนี่ยจะเกรงใจเขาทุกครั้งนะคะอย่างเช่นจะอย่างเช่นจะมีซีนที่แบบต้องกอดคือเราก็เกรงใจไงคือเราก็แบบเขินๆอ่ะพี่บิวนะขอโทษนะคะขอกอดนะคะอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ครับ แล้วเขา
เดี๋ยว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 ที่เขาบอกเนี่ยมันไม่ใช่แค่กอดนะมีทั้งรูปไล้มีทั้งแบบ
อ่า
เออเออเออก็มีหลายหลายอย่าง
ไม่มันไม่มันก็มีแต่คือมันจะเป็นมุมกล้องซะส่วนใหญ่ด้วย
อ่า
โดนโดนผิวตัวเขาบ้างไหม
ได้กลิ่นตุ่ๆนิดนึง แล้วแรกที่เขากลิ่นหอม
เรา ครับผม
ที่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  love scene ไม่โดนเนี่ยเพราะว่าไม่อะไรนะคะคือเตี้ยมากไงเขาสูงมาก
นี่อันอันนี้ที่เราที่เราเห็นเนี่ยเหมือนเหมือนจะจูบปากกันเนี่ยคือยังไงมันโดนไหมโดนไหม
เออมันโดนไหมโดนไหม
ไม่โดนเพราะกระสอบทรายไม่ถึงไง
ไม่โดน
คือต่อหลายชั้นมากก็ยังไม่ถึงที่เขา
ตรงตัวแล้ว
อันนี้อันนี้ต่อแล้วเหรอ
นี่ต่อแล้วค่ะ
ต่อแล้ว
คือ
ขอโทษที
งั้นช่วยเล่าหน่อยเรื่องราวใน เอ็มวีมันเป็นไงทำไมต้องมีการเจาะกอดจูบลูบไล้กันด้วยน้องเนส
ครับ
คือนี้มันเป็น part ที่เรายังรักกันอยู่ไง
อ่า
อืม
เรานึกถึงแต่พอพออีก part หนึ่งมาพอเรากอดเนี่ยเขาสะบัดออก
อ่า
เขาไม่เขาไม่ได้ต้องการความรักจากเราแล้ว
ครับ
ใช่ก็เลยต้องไปทุบกระจกเคลี้ยงกระจกเลย
เคว้งกระจกเลยไม่พอใจ
ใช่ ไม่พอใจยินดีคืนเงิน
ฉุนเฉียว ครับ
โหดจริง
ฉุนเฉียวเลย
ฉุนเฉียวมากเป็นผู้หญิงที่รุนแรง
เออ ครับผมแล้วสรุปแล้วมันจะจบยังไงครับเรื่องราว
แรง
เอ็ม วี ตัวนี้
จบที่กระจกแตกเลยอะค่ะ
รอแล้วก็จบเลย
แต่แล้วก็จบเลย
จบเลย
รอแล้วจบง่ายก็ได้
ไม่ใช่
น้องเนสล้อพี่เล่นเยอะไปแล้วนะ
เออ จนพี่ไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงมากเนี่ย
แล้วพี่ พี่พี่งงกันแล้วตอน
เราก็พยายาม
ล้อ
นี้
ตั้งใจฟังเราก็แบบ
เล่นล้อเล่น
เออ
เออ
ไม่ใช่ก็จบอย่างที่ว่าก็ก็ให้ก็เราก็เข้มแข็ง
ครับ
อ่าแข็งแรงขึ้น
ขึ้น เลือกที่จะเดินเลือกที่จะเลือกที่จะเดินจากไปจากเขา
จริงเหรอ
อืม
ก็ปล่อยให้เขาอยู่งั้นไปแหละเราเลือกทางที่ดีแล้วไง
อ่าถ้าสมมุติว่าเป็นชีวิตจริงของน้องเนสเลย
อืม ค่ะ
วันหนึ่งเรามีแฟนแล้วแฟนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบห่างเหินจากเราแล้ว
อืม
ฮะ
เราจะใช้วิธีไหนใช้วิธีแบบอ้อนวอนกันไหมหรือว่าจะทำแบบใน เอ็ม วี นี้แบบเฮ้ยจะไปก็ไป
ถ้าเป็นเนสเนสจะทำยังไง
ถ้าเป็นเนสไปก่อน
เนสไปก่อน
เพราะเนสเนี่ย
คือไม่ต้องรอให้เขาเฉยชาด้วยกูเฉยชาใส่เขาเลย
ไม่
ยังไง
ผู้หญิงทุกคนเซนส์แรงหมดนะคะเขาจะรู้เขาจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา
ครับผม เออ
อย่างเนสน่ะเนสโอ้ยเซนส์แรงมาก
ไวเลยเหรอ
ไวมาก
ผู้ชายนี่พอเขาเริ่มเปลี่ยนนี่สังเกตจากอะไรก่อนเผื่อเป็นทริคให้กับสาวๆบางคนไม่รู้นะเขาแบบมีเมียไปแล้วอ่ะ
เออ ครับเออ
เพิ่งมารู้ว่าเขานอกใจ ช่วยเล่าหน่อย sense sense เนี่ยมันจะเป็นยังไง
มีลูกแล้วด้วยอะไร เงี้ยเออ
คือมันบอกไม่ถูกอ่ะผู้หญิงทุกคนเขาจะรู้อ่ะ
เออ
สายตามั้ง
สายตานี่เปลี่ยนเลยเหรอ
ใช่อย่างเช่นมองเราตรงๆเนี่ย ตาเขาอาจจะ
ตาเข
ตาออกข้างเลย
อ้าว คนละกิ้งก่า
ตาออก ล้อเล่นไม่ใช่ก็คือสายตาเนี่ยไม่มีความรักกับเราแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ก็จะแบบอย่างเช่น
มันไม่มีแต่ความเอ็นดูความอะไรมันไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกแล้วผู้หญิงทุกคนเนี่ยนะคะเนี่ยบอกเลยเราต้องมีศักดิ์ศรีของตัวเองไม่ต้องบอกต้องไม่ต้องรอให้เขาบอกเลิกก่อนนะคะเราชิงบอกเลิกไปเลย
อ่า
คือเนสกำลังจะบอกว่า
เหรอ
sense บอกเลิกของเนสเนี่ยสูงมาก
สูงมาก
และ sense บอกรักของเนสสูงไหม
รักมาก
โอ้โห
ดีเหมือนกันเฮ้ยพี่เจมส์ดีมาก
ขมมากเลยเนี่ยจัดรายการมาเป็นปีแล้วนะรู้สึกว่าพูดพูดดีสุดเลยคำนี้
นั่นคิดมานานมากเลย ขอบคุณครับเร็วเพื่อนรักอ่ะเดี๋ยวไปหัวข่าวที่สามเลยดีกว่า
อ่า
หัวข้อข่าวที่สามนะครับบอกว่าเนสนิศาชลเตรียมเปิดสำนักดูดวงหลังรู้สึกว่าตัวเองมีเซนส์รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้
ครับผม
เป็นไงเป็นไง
ถึงขั้นเห็นอนาคตได้เลยเหรอ
<coughs> ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เห็นอนาคตไม่ใช่ดูดวงคือเนทเป็นคนฝันแล้วก็ใบ้หวย คือ
ใบหวยด้วยเหรอ
คือจริงๆเราไม่ได้จริงจังนะแต่คือเราพูดเล่นๆนะคะเราพูดเล่นๆคือเราก็พูดไปแล้วเขาก็แบบ แล้วแฟนคลับก็แบบบางทีเน็ตเน็ตพูดถูกเอาถูกเฉยเลย
เหรอ
ก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเน็ตฝันแม่น
ครับ
นี่สักพักพอเวลาจะถึงจะถึงเวลาแล้วฝันยังฝันยังฝันยัง
อ๋อจะมาขอเลขที่เนส
จะขอเลขจะขอเลขเลย
เนสหรือต้นตะเคียนเนี่ยใช่ไหมก็
นั่นน่ะสิคะ
เออ
เริ่มแบบถูๆไทยๆมีแต่แป้งแล้วตอนนี้นะคะขูดกันใหญ่เลยก็คือจริงๆแล้วก็มันมันมันเป็นบางครั้งเราก็คือชื่นชอบแบบเวลาฝันฝันตื่นมาเรานึกได้เฮ้ยรีบรีบ search เลย
เออ
ฝันถึงเต่าฝันถึงเต่าเลขอะไรนำหน้าอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
จริงแล้วก็มา
แล้วเคยถูกหวยไหมถูกหวย
ถูกถูกไหมคะ ถูกถูกกันหลายงวด
จริงเหรอ
งั้นแล้วงวดนี้อะไร
งวดนี้ยังไม่ฝันเลยพี่เจมส์ได้บอก
เออ
เหรอ
เอาเหรอเออแสดงว่ามีเซนส์เรื่องของดวงเรื่องอ่าเรื่องหวยมีอีกไหมรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าด้วยเหรอ
ใช่
อะไรมีไหมมีอีกไหม
รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเหรอคะ
ดูดวงไหมดูดวงไหม
ไม่ไม่ดูดวงไม่ดูดวง
ดูดวงไม่เป็น
ดูดวงไม่เป็นดูดวงให้หนูไหมอ่ะ
ไม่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 เป็นเหมือนกันไม่เป็นเหมือนกันไม่เป็นเหมือนกัน
อ๋อไม่รู้ไม่เป็นเหมือนกันใช่ไหมอ๋อใช่หนูดูดวงไม่เป็น
ฮะ
เออ
ใช่แต่หวยแม่น
จริงเหรออ่ะหวยแม่นดังนั้นแล้วนะครับใครอยากได้อยากได้เลขนะฮะจากน้องเนส
อ่ะหวยแม่นอ่ะ ดีๆอยากรู้อย่างนี้
ค่ะ
ก็ลองมาถามกันได้
follow
นี่สโลแกนก็มี
ว่า
สวยรวยใบ้หวยเก่ง
อ่า
ดีไหม
นะครับอ่ะงวดหน้าเดี๋ยวเจอกัน
ได้ค่ะ
ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะไป add แล้วก็ follow แล้วก็ช่วยกระจายข่าวด้วยนะครับผมโอเค
ใช่แล้วนะครับ เอาล่ะที่สำคัญที่สุดเพลงเพลงนี้
ครับ
ค่ะ
ปล่อยออกมาแล้วซิงเกิลที่สองเอง
ค่ะ
นานมากกอไก่หนึ่งร้อยตัวกว่าจะออกเพลงสักเพลงหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ซิงเกิลแรกเนี่ยตั้งแต่ออก เอ ไป
อ๋อถูกต้องโอ้โห
กี่ปีละ กี่ปีละ
สองสามปีอะค่ะพี่
ทำไมมันค่อนข้างห่างกันจังฮะ
เพราะว่าเราไปทางเล่นละคร
เออท่าน
ด้วย
มากกว่าเนี่ย
ใช่มากมากกว่าคืออยู่ในช่วงที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสทางด้านแสดงละครทั้งละครเวทีละครทีวีพิธีกรอะไรอย่างนี้ค่ะใช่ก็จะเป็นซะส่วนใหญ่จนลืมว่าเฮ้ยเราร้องเพลงเป็นอะไร
อ่ะฮะ ครับผม เออ
ใช่
ลืมลืมเลยเหรอ
แต่ว่ายัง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 ร้องได้อยู่
ลืมเลยเหรอ
ร้องไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ลืมอ่ะ
คือพอมีบอกว่าต้องประชุมคิวแบบมีมีงานร้องเพลงนะจะต้องมีซิงเกิลนะเฮ้ยดีใจมากเพราะเราแบบอยากจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันใช่
ครับ กลับมาแล้วกับเพลงเพลงนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่รักก็จบ
ไม่คบก็จาก
ครบ
อ่านะครับดังนั้นแล้วนะฮะปล่อย
อืม
เอ็ม วี เรียบร้อยยังใน YouTube มียัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
วิวเป็นไงฮะตอนนี้
โหตอนนี้นะคะแสนแสนเท่าไหร่คะแสนห้าแสนห้าแล้ว
แสนห้าแล้วนะครับอ่ะช่วยเข้าไปปั่นกันหน่อย
ไปปั่นอีกค่ะ
ปั่นอีกนะครับ
ปั่นอีกแสดงว่าตัวเองก็ปั่นเองอยู่ด้วย
นะ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าวิวกำลังสูสีคู่ขี้นะครับกับภาพแผ่นดินไหวอยู่
ใช่มี
โอ้
ต้องเบียดกันหน่อยเบียดกันหน่อยเออ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้มาต่างหาก
ไม่เกี่ยวไม่
เออ
ยังไม่แข่งไม่แข่ง
เกี่ยว
นะครับอ่ะก็ไปดูกัน
นะอ่ะ
อ่า
ได้ช่องทางการติดตามทั้งหมดละครับน้องเนสยังไงบ้าง
ใช่ค่ะก็สำหรับถ้าใครจะติดตามเนสนะคะทาง Instagram นะคะก็ เนส underscore นิสาชนนะคะแล้วก็ Twitter นะคะ เนส เอ เอฟ เก้า นะคะแล้วก็จะเป็นแฟนเพจทางอ่า Facebook นะคะก็จะเป็น เนส เอฟ ซี นะคะก็เข้าไปได้นะคะหรือว่าจะ search ใน Google ก็จะเห็นหมดเลยใช่แล้วตอนนี้นะคะก็สามารถโหลดเพลงในได้แล้วนะคะจะเป็นเสียงรอสายก็สอง
ครับ
สี่ตัวโทรออกบอกชื่อเพลงไม่รักก็จบไม่คบก็จากนะคะแล้วก็ทาง
อืม
iTunes นะคะ ยี่สิบบาทค่ะยี่สิบบาท
iTunes เพลงละยี่สิบบาท
ใช่เพลงละยี่สิบบาทโหลดได้เลยนะคะพิมพ์ว่าไม่รักก็จบไม่คบก็จากก็จะได้เพลงของเนสแล้วค่ะ
นะ
ใช่แล้วนะครับอ่ะก็ยังไงฝากติดตามผลงานน้องสาวด้วยละกัน
เห็น ครับผมเห็นว่าเร็วๆนี้ก็มีข่าวของคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ
เอ เอฟ วี Reunion
อันนี้คือยังมันดีไหม
ใช่ค่ะ
ยังไงยังไงยัง
มันดีไหม
หูจะบอกว่าดีมากไม่ควรพลาดเลยนะคะที่นี่เขามีบัตรกันหมดแล้วเขาซื้อเผื่อญาติกันด้วย
ไง เนาะ
อ๋อ
อ๋
อเล่นที่ไหนอะไรยังไง
เล่นที่ Impact Arena เมืองทองธานีวันที่ หก มิถุนายนนะคะ ก็เวลาก็จะมีกิจกรรมตั้งแต่ สิบ โมงเช้า
ตะกี้เห็นนัททิวอะสมัยก่อนโอ้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
แปลงร่างฮะ
อุ้ยแรงมากเขาหล่อขึ้นไง
ครับผมเออ
ใช่ นี่นะคะ สิบ โมงก็จะมีกิจกรรม อันนี้พี่นัทศักดิ์นี่ทุกคนที่คิดถึงเนี่ยก็จะกลับมาหมดเลยตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสิบเอ็ดรวมกัน
ฮะ
หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าคนเลยค่ะ คุ้มหนึ่งร้อยสามสิบสองคน
กี่คนนะ ร้อยสามสิบสองคนจะมาเจอกันบนเวทีนี้เนสร้องกี่เพลงครับผม
สามสอง
เน็ตร้อง
<laughs> มีเวลาเท่าไหร่ครับบนเวทีเนี่ย
ครึ่งครึ่งเพลงเหรอ
ใช่ บนทางเดินแห่งความฝันนี้ ล้อเล่น
ไม่คือมันอาจจะมี featuring คนนู้นคนนี้
มีแน่นอนรับรองว่าคุ้มเพราะว่าเขาจะมีแบ่งเป็น part แต่ละซีซั่นจะโชว์ของตัวเองค่ะ
เออ
ก็คือโชว์ของโชว์ของสิ่งที่เราแบบว่าถนัด
ครับ
อ่าใช่แต่ละซีซั่นจะมีจุดเด่นของตัวเองรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ซื้อบัตรกันได้แล้วนะครับที่
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
แล้วไปเจอกันวันที่หกรอบเดียวเท่านั้น
อืม
รอบเดียวค่ะ
ที่ Impact Arena
Impact Arena เมืองทองธานี
นะไหนก็จับจองตั๋วได้ครับส่วนตอนนี้ครับในเมื่อเขาเป็น
ได้
guest ของเราจากรายการ O:IC นะครับก็ขอเชิญเซ็นกระจกหน่อยครับผมนะฮะตรง
เย
เซ็นนิดนึง
หน้ากล้องนี้เลยฮะ
เนส้เดินไหวไหมต้องยกเก้าอี้มายกเก้าอี้ให้เนส
มาไปเข็นไปเข็นไปอ่าลูกอ่า
อ่ะเข็นไปเข็นไปอ่ะ เรียนเชิญ
อ่านี่ยานะลูกนะยานะลูก
นะ ลักษณะเหมือนพาเข้าแอดมิดเลยนะครับอ่ะ
แรงมาก
โอเคเซ็นหน่อย
เออ
นี่ลายเซ็นใหม่เลยนะคะ
เออ ลายเซ็นใหม่เพิ่งฝึกมาเลย
ใช่
เพื่อรายการ O:IC แล้วก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนละนะครับผม
อ่า เดี๋ยวก็เปลี่ยนครับ
อ่า
อ่า โอ้โห
จริงเหรออันนี้ฝึกใหม่จริงเหรอ
หนึ่งสองสาม
โอ้โหนับนับนับเป็นขั้นตอนด้วยอ่ะ
จริงไหมเนี่ยเนสหรือว่าใช้
จริงครับ จริงครับ นี่ลายเซ็นใหม่เน็ตเลย
ลายเซ็นใหม่ล่าสัตว์เนี่ยเหรอครับ
ล่าสุดครับ
ล่าสุด
ครับผม
ล่าสุดครับ
โอเคได้
ไม่ใช่นายไม่ใช่นายพรานครับผม
ไอ้ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับน้องเนสนิศาชล
อ่ะดอลลี่ถอยมา
เอาละแล้วไปพักเบรกกันก่อนนะช่วงหน้า O:IC ยังอยู่นะครับเจอกับเร็วแล้วก็เจมเหมือนเดิมแป๊บเดียวครับผม
ใจจบลงแค่ตรงนี้ ดีกว่า